อยู่รอฟังเนาะ
ป๊าด
หลังจากเก็บ
เก็บขี้เหงื่อออกกันเนาะ
ออกแล้วจ้ะ
หลายขนาด
แต่ว่าขี้เหงื่อหน่อยก็ยังหลายอยู่แต่สิเก็บเอาแต่โตมันเด้อจ้ะนี่โตแมงเนาะ
ครับ
ตัวน้อยหน่อย แต่แกงเก็บได้หลายนี่ก็แกงแสบได้ผล อุ้ยเฮ็ดจังไดสิเก็บได้เบิดนี่เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยไว้ที่หลัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกับพาพ่อแม่พี่น้องถือสวิงลงห้องเนาะ
แม่นครับผม
มาสอนจ้ามื้อนี้มาสอนแมงละงำจ้าว่าสิโศกสิหมานบ่ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปนั่นครับ
จ้ามื้อนี้สาวนางได้ถือสวิงลงหนองสาจ้า มาสอนจ้ะสอนแมงละงำจ้ะบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่จ้ะน้องก็เป็นน้องน้อยๆจ้ะ มื้อนี้ก็เดินทางช่วงบ่ายจ้ะบ่าย 3จ้ะในวันที่ของ13 กุมภาพันธ์จ้ะ2568จ้ะไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่จ้ะ หนองสาน้อยๆจ้ะไปลุ้นไปชมกันจ้า
ขึ้นเลยขึ้นเลย นี่บ่
โอ้มันอยู่เลย
อยู่เลิกบ่ อู้ถือตัวแล้วเนาะ แล้วตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เดี๋ยวบ่เห็น เห็นไหม มันสีเดียวกันกับแหน่เลย อู้
มันสีเดียวกันกับไหนเนาะ
มีหลายอยู่ เอ้าลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้แกงบ่มื้อนี้ ลงหนองสาคือเก่าเนาะ
ครับ
สีเดียวกันกับอันใบใหม่ ไปเอากระตากัน ตรงงะมีได้นี่ ตัวบ่ใหญ่ สอนเที่ยวก่อนนี่ตัวใหญ่เนาะ
แม่น
ตัวน้อย น้ำก็เริ่มบกเริ่มขอนนี่ สอนเที่ยวก่อนน้ำยังหลายเนาะ
แม่นครับ
มาสอนแล้วจ้ะรอบหนึ่ง สอนแต่น้ำยังหลาย สาวนางก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงคลิปมานี่หลายมื้อแล้วจ้ะ กะยากติดธุระเวียกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
มื้อลงมื้อบ่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ สาวนางก็หาสอนหาสาหาใส่ตุ่มถ่าจ้ะ ซ้ำเห็ดออกเนาะ
ครับ
ฝนใหม่ฟ้าใหม่เห็ดก็สิเริ่มออก ตอนนี้ยังแห้ง นี่แมงอันนี้หอม สิบขี้เหงื่อแต่ก่อน ตายเลย อู้ อยู่ลุ่มผีมีแหนอยู่ลุ่ม อู้ แมง นี่อยู่ ตัวงามเด้ อุ้ย นี่แมงอันนี้ หนูเอากระปุกมาให้แม่หน่อยนะ แว่ อุ้ย เป็นตาลองแยงเลยนี่ สอนชีวิตลูก ตายละเมิน โอ้ย นี่อยู่ นี่น้ำกวก ลองแยงสิใครบ่จัก น่ะ มีด้วยนะ พูด
มีอยู่เนาะ
จ้ะ เป็นแมงอันนี้ก็สิจับใส่กระปุกเนาะ เอาแมงก่อน แมงข้าวสารขึ้นมาเนาะ แซ่บจ้ะ หอม แต่ตัวเพิ่นน้อยหน่อย มันไต่ขึ้นไปได้ บ่ได้ ต้องเปิดปาก มันเอาใส่ยาก ต้องปิดไว้ โอ้ย เห็นหงอยู่บ่ตากล้อง
ต้องซูมเบิ่งใกล้ๆ จั่งสิเห็นพี่ตัวน้อยๆ
ตัวน้อย ต้องเบิ่งใกล้ๆ หลายอยู่เด้ ตัวน้อยเนาะ
แม่น เก็บเลยสาว
เริ่มเก็บแล้วเนาะ เก็บใส่มือ ตัวน้อย <laughs> ใส่แว่นขยายเก็บ
มันต้องขยายกล้อง พี่น้องเขาจั่งสิได้เห็นนำ
ตัวน้อย
น้อยแฮง โอ้
แต่ว่าคันเก็บได้นี่ก็แกงแซ่บเด้นี่เนาะ
ครับ
ป่นนะ
จักสิไปหาแนวใดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้ะ สอนเนาะมื้อนี้ เก็บยางแล้วก็สอน อยู่รอทางเนาะ โอ้ เจ็บแล้ว มีอยู่ แต่ว่าหกเด้ โอ้ย หก ต้องสางขี้เหงื่อออกก่อน พู้น มีอยู่ พู้น ตัวใหญ่อยู่ พู้น โอ้ย พู้น พู้น
ป๊าด
หลังจากเก็บ
เก็บขี้ออกกันเนาะ
ออกแล้วจ้ะ
หลายขนาด
แต่ว่าขี้เหงื่อหน่อยก็ ยังหลายอยู่แต่สิเก็บเอาแต่โตมันเด้อจ้ะนี่โตแมงเนาะ
ครับ
ตัวน้อยหน่อย แต่แกงเก็บได้หลายนี่ก็ แกงแสบได้ผล อุ้ยเฮ็ดจังไดสิเก็บได้เบิดนี่ เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยไว้ที่หลัง ลางเทื่อก็สิบ่ได้สอนให้เบิ่งโดนเด้อจ้ะเพราะว่ามันโดนเนาะ
ครับ
ต้องสอนซอยกัน แล้วก็สิมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ สอนผู้เดียวบ่พอแกงง่ายเด้นี่ หลายอยู่แต่เก็บยากแฮง เก็บขี้เหงื่อออก ได้แมงออกนำพอ กำมาเลย <laughs> เก็บกำมาเลย โอ้ย สอนผู้หนึ่งนั่งเก็บผู้หนึ่งพอดีเนาะ
ครับ
ผู้หนึ่งสอนมาผู้หนึ่งมาเก็บมา พี่ไตออกก็เป็นน่ะ เป็นแมงระงำหน่อยเนาะ แมงระงำเขียวหน่อย บ่แม่นแบบโตยาวเด้อจ้ะนี่ แบบโตปลอม โตป้อมๆ แต่โตใหญ่เนาะ
ครับ
ฟังเสียงถิ่มใส่กระต่ายดังจวก นก อุ้ย เก็บบ่แล้วง่ายเด้ ปวด
ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับ จังจะถ่ายเบิ่งใหม่
เอา เป็นจังได
ถึกอยู่ถึกอยู่
ขึ้นรอพังมันถือ ตักมาอีก สอนมาขึ้นนี่
ถึกแล้ว
ฮะ
ถึกแล้ว
มันมืน <laughs> ถืกแล้ว <laughs> ใส่
นี่
อุ้ย
นี่ตัวใหญ่
อู้ คือตัวใหญ่แท้ ปาด สั่นออก สั่นออก อู้ หลายตัวนี่ สั่นออกติละ สั่นแหน่นั่นออก
เก็บลงยัง
ฮะ
เก็บโลด
เก็บโลด
แม่น
เก็บก็เก็บนะ ตัวงามเนาะ อุ้ย พี่ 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 จะสอนเราฟังบ่ มันสอนลงกลาง
สอนลงกลางเลย
โอ้ ถืกหลายตัวนี้ เป็นแต่ได้แกงอยู่เนาะ โอ้ย เอ้า มือกล้องก็อยากเก็บคือกันเด้ เอา เก็บ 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 โอ้ สั่นออกเด้ มันอยู่ในแหน่น่ะ อู้ เป็นตาแกงแซ่บแฮะ ลงห้วยลงฮ่องใส่ตุ่มกะบ่ หลังหมานหลังบ่เนาะ
ครับ ก็เลยเป็นบรรยากาศเนาะ
จ้ะ ปลาซิวเพิ่นเริ่มฮู้จักตุ่มแล้วจ้ะ เพิ่นฉลาดขึ้น ปีกายนี่ยังถืกอยู่ ปีนี้เริ่มห่างแหน่ เพิ่นสิบ่ค่อยถืกปานใดเนาะ
ครับ
จ้ะ ลุ้นกันอีกจ้ะ เดี๋ยวสิให้บ่าวเอ็มเพิ่นลงสอน
<laughs>
เด้อ คนอ้วนลงมื่นสา เป็นหนองสาหน่อยๆ จ้ะ หนองติดมามื้อนี้ก็เป็นหนองติดบ้านจ้ะ เก็บยางแล้ว ค่ำประมาณบ่าย 2 จ้ะ ฮับลูกแล้วก็บ่าย 3 กว่า จึงได้มาลงสอนจ้ะ ก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อจ้ะ เลาะป่ากับสาวนางจ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชม ที่มอบให้สาวนางจ้ะ สาวนางก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมานี่ก็หลายมื้อแล้วจ้ะ ก็ติดธุระแหน่ ก็ลูกป่วยแหน่จ้ะ เป็นจั่งใด คือ ฮะ
ถืกอยู่
อุ้ย ถืกอยู่ตัวน่ะ สั้นดอก สั้นดอก นั่นแมงดำๆ นั่นแหละแซ่บ นะ เก็บใส่ขวดเนาะ เอา เก็บ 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 เก็บแมงก่อน เอากระปุกเข้าไป เก็บแมงซะก่อน จั่งค่อยเก็บแมงระงำ แมงอันนี้แกงแซ่บเด้อจ้า แกงหอมจ้า บ้านสาวนางเอิ้นแมงข้าวสารจ้า ตัวน้อยๆ ดำๆ มันสิมีกลิ่นออกเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ ไต่ดุมๆๆๆๆ อยู่ แต่โตบ่ใหญ่ ตัวน้อยก็เอา เอ้า แมงระงำก็มีอยู่ โอ้ย เขียวอุ่มทุ่มอยู่ สอนกลางหรือสอนขอกถืก เอาเบิ่ง ขึ้นตานี่ สิเป็นจั่งใด
เป็นตามื่นแฮงเลย
<laughs> สอนจนแหนผุ อ้าว หลังบาทก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เอาสุดเลยบ่
สุดเลย
สอนสุดเลยบ่นี่ ถืกแหนบ่นี่
บ่
ไปไสแนวมันนี่ รอพังตัวมันถืกดี เป็นไง คือมิด
บ่ถืก มีแต่แมง
ถืกรอพังยังว่าเจ้าเอาลงบ่เลิก เอา แต่ยังข้าวสารบ่ อู้ งามอยู่ตัวนี้ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บใส่กระปุก นี่แหละตัวเด่น อันหยัง สิคูใส่เลยบ่ เอา กำใส่กระปุกเลย เอาสอนใหม่ นี่อยู่รอพัง
เป็นจั่งใดสอนรอพัง
รอพัง นี่แหละเนาะ
นี่บ่
แต่เอาลงจับบ่ได้อะ ได้ขี้ตม เหงื่อก็หลาย บ่เลือกคัก อันเนี้ย <laughs> ทั้งขี้เหงื่อทั้งหยังหมู่ พูด มาเก็บ มาเก็บ สอนหลายรอบแล้วก็เริ่มบางแนวห้วยมีอยู่ตัวนี่ นี่
มีอยู่แต่มันอันนั้นเนาะ
มันหก <laughs> หกใบไม้
มันหก
หกใบตอง ปวด มีอยู่ หกตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อย
สีแดงบ่เห็นบ่ได้เด้อครับ
แม่นบ่เห็นแล้ว มันหกนะ แต่ผู้เก็บยังบ่เห็นเลยนะ เลือกขี้เหงื่อออกแล้ว เก็บ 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 เลือกขี้เหงื่อออก ขี้เหงื่อก็หลายหลาย แมงกับขี้เหงื่อเท่ากันนะลูก หลายเท่ากันเนาะ
<laughs> นี่ นี่ มันต้องบ่ได้ โอ้ ไป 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 ชิวๆ
อุ้ย โอ้ย อย่ายุบจังซั่นลูก
เก็บขี้เหงื่อมันออกก่อนเด้อลูกเอ้ย
ขี้เหงื่อ บ่ได้ เก็บขี้เหงื่อออกก่อน เก็บเอาแต่โตมันนี่ เก็บเอาแต่ตัวมันนี่ เห็นบ่นี่ ตัวนี้เนาะ ได้หลายเลยนะ
อยู่เขา แม่หิวข้าว
คัก
แม่หิว
ข้าว หลาย
ตอนนี้ลูกสาวก็หิวข้าวแล้วเด้อครับ จะได้เมือแล้วเด้อครับ
หิวข้าว
หิวข้าวบ่
โอ้ย เก็บ เก็บแมงซอยกันนี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
พอแล้ว อุ้ย มันอยู่นี่แหนะ นี่อยู่ อุ้ย <laughs> สิเมิน เมินทางสา หนาวเลย อุ้ย นี่ เหงื่อกับแมงก็ทอกันนี่ พูด อุ้ย โอ้ หกก็หกมันนี่ จักไปตองจักแหน่จักแมง
แม่ปวดฉี่
โอ้ยสอนมาว่าหั่น
เดี๋ยว เก็บขี้เหงื่อออกก่อน จังแสงเบิ่งอีก จ้ะหลังจากเก็บออกแล้วเนาะ
ครับ
ก็ยังแหน่อยู่ เป็นใบใหม่ นี่หน่อย ต่อไปก็สิเก็บเอาโตมันเด้อ ถือหลายอยู่เนาะ แต่หกแห้ง
โกโกวาโกจิเพียงก็จำไม่ได้ โกโกวาโกจิเพียง
ผู้ร้องเพลงอยู่ก็มีเด้อจ้ะ
โกโกวาโกจิเพียงจำไม่ได้ โกโกวาโกจิเพียงจำไม่ได้ โกโกวาโกจิเพียงก็จำไม่ได้
ขี้เหงื่อยัง
ได้ตัง
หลาย
บ่ได้ล้าง
30,000
เก็บเอาติด
โกโกวาโกจิเพียงนั้นจำไม่ได้
เพิ่นก็ไต่ออกนี้คือกันนี่
โกโกวาโกจิเพียงนั้นจำไม่ได้ โกโกวาโก
ถืออยู่แต่ว่าขี้เหงื่อหลายแฮงเนาะ
จ
ครับ
ิ
ต้องเลือกขี้เหงื่อออกก่อน
เพียง ไม่ได้
จึงสิเห็นโตเพิ่น
โกโกวาโก
เบิ่งขี้เหงื่อ
ขออนุญาตเก็บเด้อครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ขี้เหงื่อกองจุนพูนอยู่ เลาะพังสา ขี้เหงื่อสั่นออกเนาะ
ครับ
อู้ย หนักเติบเลยตัวนี้
โอ้
ปานนั้นตัวน้อยๆเนาะ
ตัดแค่ไป เอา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 
ก็เป็นโล
เอา เอาเอา
เก็บเก็บ เก็บซอยกันเด้จังสิได้กิน มึงแน่ตัวน้อย
ฝาเก็บฝาเมื่อ
ขออนุญาตเก็บด้วยครับ
จ้าก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะมื้อนี้ก็ถือสวิงลงหนองสาจ้ะ มื้อนี้มันเป็นแมงข้าวสารแล้วก็แมงละงำจ้ะ สองอย่างจ้ะ แต่ว่าโตงามอยู่จ้ะ สอนขี้เหงื่อก็หลายใบไม้ก็หลายจ้ะสาวนางก็ดังเถื่อก็บ่ได้สอนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะแต่ว่าก็ถือก็ยังหมานอยู่จ้ะ ได้เกือบโลจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า เสียงหัวว่ามันเขียดที่ไหน